ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ เราก็จะเตรียมเกสรค่ะไว้ติดตรงกลางเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้นะคะ และเราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะจำนวนสี่คู่นะคะ แต่ละคู่ก็จะมีความยาวคู่ละหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งนะคะ และเราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำฐานสี่ค่ะ เราก็จะหยิบนะคะริบบิ้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบคู่ที่หนึ่งขึ้นมานะคะ ตามด้วยคู่ที่สองค่ะ ประกบกับคู่ที่หนึ่งค่ะ และก็ตามด้วยคู่ที่สามนะคะ มาประกบกับคู่ที่สองค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คู่ที่สี่ค่ะ เราก็จะนำส่วนที่เราพับครึ่งนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วคล้องเส้นที่สามค่ะ หรือคู่ที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานสี่นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำฐานแปดค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือนะคะ โอเคค่ะ ไล่พับนะคะ ไปจนครบทั้งหมดสี่เส้นนะคะ หรือสี่คู่ค่ะ จากนั้นคู่ที่สี่เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานแปดค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำฐานลูกส้มค่ะ ค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มเลยค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมา หรือคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมาค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นคู่ที่สองเราก็จะไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับคู่ที่หนึ่งค่ะ และคู่ที่สามค่ะ มาประกบกับคู่ที่สองค่ะ และคู่ที่สี่ค่ะ มาประกบกับคู่ที่สามค่ะ จากนั้นเราจะหยิบคู่ที่อยู่ด้านบนคู่แรกนะคะ วางลงไปด้านล่างค่ะ แล้วก็คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะหยิบคู่ที่สองวางลงไปด้านล่าง แล้วก็คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แล้วก็หยิบคู่ที่สามค่ะ วางลงไปด้านล่าง แล้วก็คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเราก็จะหยิบนะคะ คู่ที่สี่ค่ะ วางลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็คู่ด้านล่างนะคะ มาขึ้นมาทับด้านบนค่ะ จากนั้นสังเกตว่านะคะ ด้านบนจะเหลือสี่คู่นะคะ เราก็จะหยิบคู่แรกค่ะ วางลงไปด้านล่างนะคะ คู่ที่สองค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วก็ผูกประมาณนี้นะคะ แล้วก็คู่ที่สามค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและผูกในห่วงที่สองประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คู่ที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและผูกแล้วผูกในห่วงที่สามประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐานลูกส้มนะคะ ค่ะเมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะเราก็จะได้ฐานลูกส้มจากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการวางทับนะคะ ค่ะเมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะเราก็จะทำการวางทับค่ะเราก็จะเลือกหยิบนะคะคู่ใดคู่หนึ่งค่ะขึ้นมานะคะวางทับไปทางด้านหน้าและเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะคู่ที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นนะคะ เมื่อสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นหรือสามคู่ค่ะเราก็จะหยิบคู่แรกนะคะที่อยู่ฝั่งด้านในค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะแล้วเราค่อยๆดึงค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะจากนั้นคู่ที่สองนะคะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองค่ะประมาณนี้ แล้วก็คู่ที่สามค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะกลับด้านค่ะเพื่อทำการสอดเก็บนะคะ โอเคค่ะเมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะเราก็จะเลือกคู่ใดคู่หนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้านะคะและก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ และคู่ที่สองค่ะเราก็จะไล่สอดวนนะคะทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะหรือแปดคู่ค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะเราก็จะกลับฐานลูกส้มขึ้นมาด้านหน้าค่ะและเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านบนนะคะ ค่ะเมื่อเรากลับด้านหน้าขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านบนค่ะ เทคนิคในการทำกลีบตามตัวอย่างนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมานะคะแล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกรวยค่ะ โอเคค่ะแล้วก็ใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะเราก็จะได้ลักษณะของกลีบด้านบนกลีบแรกประมาณนี้นะคะ และกลีบที่สองค่ะเราก็จะไล่ไปทางขวามือค่ะแล้วก็หยิบริบบิ้นขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะม้วนเป็นรูปทรงกรวยแล้วก็สอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะแล้วก็ดึงริบบิ้นเข้าหากัน โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบด้านบนจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการและขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บค่ะ เทคนิคในการสอดเก็บนะคะเราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะหรือคู่ใดคู่หนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้าแล้วก็เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ และเส้นที่สองค่ะเราก็จะไล่สอดนะคะไปทางด้านขวามือค่ะทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะเมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะทำกลีบด้านบนนะคะอีกรอบค่ะ เทคนิคในการทำกลีบนะคะตามตัวอย่างก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะม้วนออกมาด้านนอกนะคะแล้วก็โค้งเข้าไปด้านในอ้อมกลีบนะคะถัดไปนะคะแล้วใช้ปลายสอดใต้กลีบ ด้านในนะคะประมาณนี้ของเส้นถัดไปนะคะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วก็จะได้ลักษณะกลีบ ประมาณนี้ค่ะ กลีบที่สองเราจะไล่ไปทางขวามือนะคะม้วนริบบิ้นออกมาด้านนอกนะคะแล้วก็คล้องตามกลีบถัดไปนะคะแล้วใช้ปลายสอดใต้กลีบนั้นนะคะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ลักษณะของกลีบด้านบนประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะแล้วเส้นถัดไปนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบด้านบนจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มทำกลีบใบทั้งหมดสองรอบค่ะ ตัวอย่างในการทำกลีบใบนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะตามขั้นตอนค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งหรือคู่ใดคู่หนึ่งค่ะผลักออกมาด้านนอกแล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะแล้วก็สอดใต้เส้นถัดไปประมาณนี้นะคะ ถ้ามันสอดยากนะคะเราก็ใช้ริบบิ้นนำร่องก่อนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราได้กลีบแรกแล้วนะคะกลีบที่สองเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบใบรอบแรกจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มทำการสอดเก็บค่ะเพื่อที่เราจะทำกลีบใบรอบที่สองค่ะ ก่อนที่เราจะสอดกลีบนะคะเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะเทคนิคในการสอดเก็บนะคะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะจากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะม้วนโค้งไปทางด้านหน้าแล้วก็สอดใต้เส้นถัดไปแล้วดึงริบบิ้นขึ้นด้านบนประมาณนี้นะคะเส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำซ้ำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะเริ่มทำกลีบใบรอบที่สองนะคะ โอเคค่ะก็จะตามตัวอย่างประมาณนี้นะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งเหมือนเดิมค่ะผลักออกมาด้านนอกแล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะแล้วก็สอดบนเส้นถัดไปประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะ เราก็จะได้ลักษณะของกลีบนะคะในรอบที่สองตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะเส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบนะคะจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นเราก็จัดกลีบแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะแล้วก็ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะเทคนิคในการสอดเก็บค่ะเราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งพับพับไปทางด้านหน้าแล้วก็สอดใต้เส้นนั้นนะคะประมาณนี้ค่ะเส้นที่สองเราก็จะไล่วนไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็ได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตกแต่งนะคะ ติดเกสรตรงกลางนะคะ เหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ